Ah bah oui.
มา กินสปาเกตตี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวนะคะ เห็นไหม ไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำอ่ะ ถ่ายตอนกินเลย ลืม <laughs> ลืมเลยค่ะหิว อ่ะคุณชายแดน
Ouais.
มานะคะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ
Oh oui.
สเต็กคุณชายแดนสเต็ก have cheese ด้วยนะชีส cheese and pepper นี่ของเรา เราขยับอันนี้ไปหน่อย เรากิน นี่อันนี้สเต็กอันนี้ให้คุณชายแดนนะสเต็กอันนี้ในดาเลย สเต็ก
Spasiba.
มีวันมีคัดเอา
Bonne.
เดี๋ยวตักอันนี้ให้คุณชายแดนเขาก่อน แครอทแครอทเนี่ย
Carotte.
นี่บรอกโคลี่อ่ะ
Carotte, brocoli.
ถ้าคุณชายแดนไม่ตักเขาก็ไม่อันนี้อยากให้เขากินผัก เนี่ย very good
Mm.
อีท แล้วเขาชอบอันเนี้ยเขาชอบมะเขือเปราะ
C'est pas.
อืมมะเขือเปราะ เขาจะพูดด้วยมะเขือเปราะว่างั้น <laughs> มาของเราก็กินเลยทีนี้ อันนี้จะเป็นซอสสเต็กนะคะ คุณชายแดนซื้อมาอร่อยอยู่เนาะด้านนี้เนาะเราก็ทำสลัดได้นะคะสเต็กกับสลัด
Béarnaise.
นะมีอือฮึ
Béarnaise.
เบียร์อาเนชโอเค เราก็เลือกซอสสเต็กหน่อยง่าย เลือกอะไรมันยุ่งยาก อืม อร่อยไหม อืมอร่อย
Mm.
สปาเกตตี้ อันนี้เราจะเอาใส่กับไอ เนยนะคะเนยกับชีสแล้วก็กระเทียมแล้วก็ไอ หอมหัวใหญ่เนี่ย